อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในวันนี้เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังคำป่าวประกาศ และฟังคำอ่านในสดุดี ขออภัยค่ะ อ่านในพระคัมภีร์ ในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราสงบจิตสงบใจ และคุกเข่าลง สารภาพความผิดบาปที่ลูกและครอบครัว พี่น้องลูกหลานของลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนา ก็ดีหาเจตนา ไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจ ให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในสดุดีบทที่ห้าสิบสองข้อแปด ส่วนข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิรันดร์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อหก จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระองค์ไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน อาเมน เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบ และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย ด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตาไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ ในพระคริสต์ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นมิตรสหายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม โดยความเชื่อ ข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ในจิตวิญญาณ ข้าพเจ้าถูกซื้อเอาไว้ด้วยราคาสูง ข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นธรรมิกชน ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าได้รับการอภัยและการปลดปล่อยจากความบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนที่ดีพร้อมในพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนเป็นบุตรของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและเมตตา ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ ลูกทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับพระเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในจิตวิญญาณ ลูกทุกคนได้ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระองค์ทรงซื้อเราด้วย การ ถวาย พระกายของพระองค์เพื่อเป็นเครื่องไถ่บาปของพวกเราทุกคน ลูกทุกคนเป็นธรรมิกชน พระองค์ยอมรับว่าลูกทุกคนเป็นบุตรของพระองค์ ลูกทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน รักลูกทุกคน ยกย่องและคอยดูแลปลอบประโลมอยู่เสมอเมื่อเรามีความทุกข์หรือเรามีปัญหาต่างๆ ขอให้พวกเราทุกคนได้ทูลต่อพระองค์ พระองค์จะทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองและ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราได้สำเร็จตลอดมา พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นไม่มีใครโกรธและรังเกียจ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้ลูกได้รับพระคุณความรักเพิ่มเติมในใจของลูกทุกคนมากยิ่งขึ้น ขออย่าให้ลูกทุกคนมีใจแข็งกระด้าง แต่มีใจที่ถ่อมยำเกรงพระองค์อยู่เสมอทุกวัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เยียวยารักษาและฟื้นฟูจิตวิญญาณของลูกทุกคนให้เข้มแข็งและกล้าหาญ ขอทรงรักษาโรคต่างๆที่ซ่อนเร้นในร่างกายของลูกทุกคนให้หมดไป ขอแตะต้องลูกทุกคนด้วยไฟของพระองค์ของพระบริและของพระ พระโลหิตอันบริสุทธิ์ที่จะ ชำระล้างลูกทุกคนให้บริสุทธิ์ ให้ลูกทุกคนมีสันติสุขมีความรักของพระองค์ บาปอันใดที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของลูกทุกคน ที่ลูกทุกคนพ่ายแพ้อยู่ ขอให้ลูกมีชัยชนะเหนือบาปนั้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและเมตตาห่วงใยลูกทุกคน พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกทุกคน ลูกทุกคนเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ โดยการทรงนำของพระองค์ ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของลูก ตอบคำอธิษฐานของลูก ไม่ว่าลูกจะอธิษฐานเผื่อใคร พร้อมทั้งตัวลูกและพี่น้องลูกหลานของลูก พระองค์จะทรงเมตตา ช่วยเหลือและประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้รับความสำเร็จ พระองค์ได้มีพระคุณต่อลูกทุกคนอย่างมากมาย พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ และไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทั้งหลายขอถวายชีวิต ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดรับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้าและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือ เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าทุกคนจะจากโลกนี้ไป ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ